สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเติมเงินเข้าไปที่ Wallet ของแอปพลิเคชัน Blue Connect นะครับผม ซึ่งวิธีการเติมเงินเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับผม มารับชมกันได้เลยนะครับ
ไม่อยากพลาดคลิปสำคัญคลิปใหม่ๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ช่อง STEEL Play Channel เอาไว้นะครับ ขอบคุณครับ
อันดับแรกนะครับผมให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Blue Connect นะครับ ต่อมานะครับให้มาแตะที่คำว่า Wallet นะครับผมทางด้านล่างนะครับ ใส่รหัสพินของแอปพลิเคชัน Blue Connect เข้าไปนะครับ แตะไปที่คำว่ายืนยันนะครับ ตอนนี้นะครับผม e-wallet ของผมนะครับมีอยู่ศูนย์บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเติมเงินเข้ามานะครับผมอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับผม แตะไปที่รูปบวกนะครับเพื่อทำการเติมเงินนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเติมเงินผ่านทาง K-Plus นะครับผม ส่วนท่านอื่นนะครับที่มีแอปพลิเคชันธนาคารอื่นๆอยู่นะครับผมก็สามารถมาเลือกได้เลยนะครับผม แต่ในคลิปนี้นะครับขออนุญาตเลือกแนะนำวิธีการเติมเงินผ่านทาง K-Plus นะครับผม แตะไปที่ K-Plus นะครับ แตะเลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติมเข้าไปนะครับผม ผมจะเติมเข้าไปที่ สองพัน บาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้มาแตะที่คำว่ายืนยัน ใส่รหัสพินหกหลักของแอปพลิเคชัน K-Plus เข้าไปนะครับ แตะคำว่าถัดไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับผมว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับผม หลังจากที่ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาแตะที่คำว่ายืนยันนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้ทำการเติมเงินเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Blue Connect เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะแตะกลับไปที่ Blue Connect นะครับ โอเค กลับมาที่ Blue Connect แล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเติมเงินเข้ามาที่ e-wallet ของ Blue Connect เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ยอดเงินก็จะเป็น สองพัน บาทเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็จะมีประวัติของการเติมเงินเข้ามาด้วยนะครับผม ผมได้เลือกเติมเข้ามา สองพัน บาทนะครับผม ผ่านทางแอปพลิเคชัน K-Plus นั่นเองนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับ เราก็เติมเงินเข้ามาที่ Wallet Application Blue Connect เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้นะครับเราก็สามารถทำการสแกนจ่ายให้กับทางร้านค้านะครับ หรือว่าจะไปทำการสแกนจ่ายเพื่อเติมน้ำมันได้แล้วนะครับผม
สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับผม ส่วนท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถพิมพ์สอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ